สวัสดีครับพี่น้องนักธุรกิจทุกๆท่านครับวันนี้ครับผมมีเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจครับเรามี 5 สิ่งที่เราควรทำก่อนที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามครับแม้กระทั่งการทำธุรกิจ MLM หรือธุรกิจเครือข่ายครับ ถึงแม้วันนี้ครับการเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายจะสามารถทำด้วยการใช้เงินทุนไม่สูงมากครับแต่ในความเป็นจริงแล้วครับการวางแผนในการสร้างธุรกิจทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนมากหรือลงทุนน้อยเราจำเป็นต้องมีวิธีการที่ถูกต้องเช่นเดียวกันครับงั้นครับวันนี้ผมมี 5 สิ่งที่ควรทำมาแนะนำให้ทุกท่านสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้อย่างถูกต้องครับข้อที่1ครับนั่นคือการศึกษาและหาข้อมูลในการทำธุรกิจนั้นๆของท่านให้ดีเยี่ยมหรือให้ได้รู้มากที่สุดครับ วันนี้ครับเรื่องของข้อมูลแนวทางการทำธุรกิจหรือว่าแม้กระทั่งประสบการณ์ต่างๆใน ธุรกิจนี้ที่หลายๆคนเคยผ่านมาก็สามารถเอามาเป็นข้อมูลในการทำธุรกิจของทุกท่านได้ครับแม้กระทั่งการทำธุรกิจ Network Marketing ครับวันนี้เรามีผู้นำมีนักธุรกิจที่มีประสบการณ์มากมายครับเราสามารถเรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านการแบ่งปันประสบการณ์จากคนเหล่านี้ได้ดังนั้นเราเองจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลให้เยอะที่สุดครับในการที่จะเริ่มทำธุรกิจครับและที่สำคัญกว่านั้นครับข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำหรือแม้กระทั่งบริษัทที่เราทำอยู่เราจำเป็นต้องรู้ให้มากที่สุดครับเพื่อให้เราสามารถบอกต่อผู้คนได้ครับที่2ครับเราจำเป็นต้องนำเสนอหรือขายสิ่งที่ลูกค้าต้องการครับวันนี้ครับการนำเสนอสินค้าการนำเสนอธุรกิจหรือใดๆก็ตามครับหากเรานำเสนอธุรกิจหรือสินค้าให้กับคนที่เขาไม่ต้องการต่อให้พูดเก่งแค่ไหนหรือเข้าใจข้อมูลเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ครับดังนั้นการที่เรานะครับจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเพื่อที่จะหาความต้องการของนักธุรกิจ หรือความต้องการของคนที่เราคุยด้วยครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับแล้วเราถึงจะนำเสนอสินค้าบริการหรือแม้กระทั่งโมเดลธุรกิจให้กับตัวเขาได้ครับวันนี้ครับธุรกิจ DDiamond Inter Group เราก็มีไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอกาสทางธุรกิจหรือว่าแนวทางในการรักษาสุขภาพแม้กระทั่งในเรื่องของการหารายได้เสริมก็สามารถนำมาเป็นส่วนที่สำคัญในการนำเสนอธุรกิจได้ดังนั้นอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมเรื่องนี้ให้ดีครับแล้วก็นำเสนออย่างมืออาชีพครับและข้อที่3ครับเราต้องเข้าใจคู่แข่งหรือ คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันกับเราครับแม้กระทั่งจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามครับเราจำเป็นต้องเข้าใจส่วนหลักๆของธุรกิจทั้งหมดครับเพื่อที่เราสามารถที่จะพูดเปรียบเทียบหรือนำเสนอนะครับข้อดีข้อต่างของเราได้อย่างถูกต้องครับวันนี้ครับในทุกๆธุรกิจผมเชื่อว่ามีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันแทบจะทั้งหมดครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจำเป็นที่จะต้องหยิบจุดเด่นและปิดจุดด้อยเพื่อให้เราสามารถชนะในตลาดได้ดังนั้นการที่เรารู้คู่แข่งถือว่าเราชนะไปเกินครึ่งแล้วครับข้อที่4ครับคือการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีคุณภาพครับวันนี้ครับการที่เราทำธุรกิจอะไรก็ตามครับหากเราได้เริ่มต้นธุรกิจแล้วแน่นอนครับมีค่าใช้จ่ายตามมาอย่างแน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะทำให้การบริหารธุรกิจของเราเติบโตไปได้ด้วยดี นั่นคือการจัดสรรค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือเรียงลำดับค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้ถูกต้องครับ วันนี้ครับอะไรที่สำคัญมากเราก็สามารถที่จะลงทุนได้ครับ แต่อะไรที่ยังไม่สำคัญครับ เก็บเม็ดเงินนั้นไว้ก่อนครับ เพื่อที่จะใช้ในการลงทุนในสิ่งที่สำคัญกว่า ให้ธุรกิจของเราเดินหน้าไปได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถจะขยายตลาดได้อย่างถูกต้องครับ และสิ่งที่ 5 ครับคือการทำงานเป็นทีมครับ วันนี้ครับการเริ่มต้นธุรกิจครับเราไม่สามารถเริ่มต้นแต่เพียงผู้เดียวได้ครับ ดังนั้นการทำงานเป็นทีมการแบ่งงานทำครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆครับ ยิ่งเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ เราจำเป็นต้องแบ่งสรรปันส่วน หรือเราจำเป็นที่จะต้องแบ่งหน้าที่กันอย่างถูกต้องครับ วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใด ๆ ก็ตามครับ เรา สนับสนุนนโยบายการทำงานเป็นทีมอยู่แล้วครับ ดังนั้นความสามารถของแต่ละคนครับหยิบยื่นเข้ามาใช้ให้ทีมเราเติบโตครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่องค์กรหรือธุรกิจของเราสามารถทำงานเป็นทีมได้ครับ ไม่ว่าจะมีการทำธุรกิจในรูปแบบใดก็ตามครับ เราและทีมจะนำพาธุรกิจหรือองค์กรเราเติบโตได้อย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับคือ 5 เทคนิคดีๆครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านสามารถที่จะทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มต้นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือการขายรูปแบบทางธุรกิจต่างๆ แม้กระทั่งการทำ Network Marketing หรือ MLM ครับ ทุกอย่างต้องมีการวางแผนทั้งสิ้นและ 5 ข้อนี้จะเป็น 5 ข้อแรกที่ทุกๆ ท่านจำเป็นที่จะต้องนำมาพิจารณา แล้วก็ดำเนินการในการเริ่มต้นธุรกิจอย่างถูกต้องดังนั้น DDiamond Inter Group ครับเรามีแนวทางในการทำธุรกิจที่จะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน อยากให้ทุกท่านได้ลองเข้ามาศึกษา ข้อมูลธุรกิจของ DDiamond Inter Group ครับแล้วทุกท่านจะทราบดีว่าวันนี้การเริ่มต้นธุรกิจของทุกท่านจะไม่สูญเปล่า และเราจะนำพาทุกท่านประสบความสำเร็จได้ครับ D Diamond Beyond Your Lifestyle แล้วพบกันครับ สวัสดีครับอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปเฉยๆครับ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์หรือกดกระดิ่ง เพื่อได้ติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ เราจะมีการลงอย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ